สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ เอา เดี๋ยวมาชม M6240 ครับ สิล้มต้นหว้า โอ้ เสียง M62 บ่มีเลย เพิ่นนี่เสียงขวม <laughs> จอห์นเดียร์ 50 50D ครับ 50 แรงม้า 55 แรงม้าครับ <laughs> เอา ชม M6240 ครับ ชมต้นหว้า ต้นไม้ โอ้ แทบจะบ่ต้องหยุดรถเลยครับ ระบบเกียร์ไฮดรอลิกชัตเทิล โอ้ เสียงนี่นิ่มแฮงครับ สี่สูบเทอร์โบ ท่อเดิมครับ นิ่มๆ นุ่มๆ โอ้ หวาดเสียวจักหน่อยครับ <coughs> คันไถนาค่อนข้างสูง ยางหน้า 9.5 22 ครับ โอ้ ห่วย คือมีมดแดงพร้อมบาด <laughs> ฮากอยู่เลยครับ มันอยู่ติดกับแจคันไถนาพอดี ออกยากจักหน่อยครับ โอ้ หางเขาดีแฮงครับ หาง KK 3 โครง 4 24 ครับ KK น้ำหนักดีแฮง เข้าดีแฮงครับ กับไคหลี มันสิหนัก เข้าเลิกกว่าไคหลีแม่นบ่นี่ แต่ว่าองศานี่เฉียงกว่าครับ เวลาไถก็ดินก็จะดีกว่า สิบ่หนักรถคือไคหลีครับ แต่ว่าไคหลีจะเข้าเลิกจักหน่อย โอ้ย ลมก็คือลมแน่นอนบัดนี้ มันติดแจกันแท้หน้าครับ ออกยาก คันบ่ว่าคันหนึ่งดึง คันหนึ่งดันเนาะ คันเฮาสิมาปาด มันต้องเอาดินออกให้เบิดซะก่อนนะครับ จั่งสิเข้าไปไถได้ ได้เวทจักข้างละก้อนนี่ก็เป็นแล้วครับ สองก้อนนี่แฮงสิหนึบคัก M62 ที่ไปแบบนิ่มๆ นะครับ ใส่สปริงเข้าไปนี่ถือว่าแรงครับ เดิมๆ นี่ใจอยากสั่นครับ 3 โค้ง 4 ครับ จอห์นเดียร์ คันนี้ 4 โค้ง 4 ครับ KK ผาน KK นี่ระยะ เอิ้นว่าหยัง องศาของการเฉียงของผานจะเฉียงกว่าไคหลีครับ แต่ว่าน้ำหนักของเขานี่ก็บ่ธรรมดากันครับ KK โอ้ย เอาดีแฮง งานชั่วโมงครับ ชั่วโมงละ 600 บาท เสียงนี่นิ่มดีแฮงครับ 62 ทรงใหญ่บึกบึนครับ เดี๋ยวจอห์นเดียร์ เดี๋ยวรอชม หาเงินซื้อยางหลังก่อน ซื้อกระทะใหม่ครับ 16.9 28 นี่ครับ ยางก็จะประมาณนี้แหละ อ้วนๆ แนวนี้เลย แต่ว่าเราเปลี่ยนมือกระทะครับ ยางแนวนี้มันจะไปบุกเบิกดีกว่ายางกันแนวนั้น ยางแนวนั้นมันดอกมันมุ่นเบิดครับ อุ้ย เขาดีแฮง เอาครับ จอห์นเดียร์เครื่อง 2009 ครับ M62 นี่เครื่อง 2400 300 ซีซีครับ เฮ้ย บ่แม่น 2400 2430 ซีซีนะครับ หรือบ่แม่น อันนี้ต้องขออภัยนำนะครับ <laughs> ถ้าบ่แม่นนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์มัน 2004 แล้วก็ปลายมันนี่ผมบ่รู้ มันอยู่ประมาณ 3,000 เอ้ย 30 กว่าซีซีนี่แหละครับ ผมจำบ่ได้ เพราะผมบ่ได้รีวิวรถละ รถรุ่นนี้ เอานะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดต้องกราบขออภัยไปนำครับ เอาชมการทำงานกันต่อครับ ดินก็มันแก่นโพดแก่นโพครับ มีแต่ลูกรังเอาโลดแถวนี้ ฝนมาตกมันแฮงไกลบ่ได้ กันชนจอห์นเดียร์ก็จะคล้ายๆกันครับกับของ M62 เพราะว่าผมไปแกะแบบของคันนี้มา เอาตัวนี้ไปเป็นแบบครับ เฮ็ดคล้ายๆกัน อาจจะบ่คือเบิดครับ แต่ว่าก็คล้ายๆอยู่ ชุดหน้านี่หว่านได้เบิดครับ ชุดหน้า แต่ว่ากาดข้างผมบ่เอายาวปานนี้ เพราะว่ามันตกไปไกลแฮงครับ มันยาวโพด มันก็บ่งามครับ เอาพอดีพองาม โอ้ย ระบบบ่ต้องเหยียบคลัตช์เลย จะแม่นสำบายครับ บ่มีหยังสำบายกว่านี้อีกแล้วครับ <laughs> โอ้ แฮงของเขาครับ คุ้มดินเนี่ยบักหลายเลย ชมการทำงานครับ ดันดิน กกไม้นี่น่าจะบ่ออกครับ เดี๋ยวเอาดินลงจักหน่อยครับ จั่งเอาออก คันเอาออกบ่ได้ก็ปาครับ เพราะว่าเพิ่นว่าเอาออกต้องบ่ออกได้ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ